สังฆาติธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาเตภิกขุ ตังอภินันทุนติโพชังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมเปติปัสสติโพชังกาจตถา สุเบกโพชังกาสันเตเตสัพพทาสินา
มุนินา
ธรรมทากาต
ตาภา
วิตาภหุริกตาสังวัตันติอภิญญายนิ
พานายจะ
โพธิยาเอเตนะสัจวาเจนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอก
สมิ
สมเยนาโทโมคคัลลานัน
จะกาสปัง
กิลาเนทุกิเตทิ
สวาโพจัง
เทสัจเสจเตจ
ตัง
อภินันทิตวาโลกามุจจิงสุ
ตังคะเนเอเต
นะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกตาธัมมราชาภิเกรัญเยนะ
ภิปีริโตจุน
ตา เยสัญเยวพนาเปตวัน
สาธรัง
ธัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒา
ติฐาน
โส
เตนะสัจวา
เชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามิมเหสินามาคาสกิเลสา ติธรรมตังเอเตสัจวาเชนะโส ตุสัพพทา โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ชาจรณสัม
วันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
สารติสัทธาเทวมนุษย์
านังพุทโธภะคะวาติ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิ
เอติโก
โกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเว
ตาโพวิโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาว
ภะคะสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสัง
โฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัต
ปุริส
ปุคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย นิโยอนุตตลังปุญญาเกตังโลกัสสา เตทุกขาปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตา โหนตุสาเปปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสาเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยัง ทันตุสัตตสีลังลาคัน ภาวนาภิรตาโหนตุกาจันตุเทวตาคตาสาเพพุทธ รัปตาปัจเจกานันจะยังพลัง สเตเชนะลักขังพันธามิตาภาโสมาการณิโกนาโตหิตายสัพพปานินัง
ปุเรตวะปารมีสัพ
พาปัต
โตสัมโพธิมุต
ตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังค
ลังช
ยันโตโพธิยามุเลสักยา
นานันทิวั
ตโนเอวังตวังวิช
โยโหอิชยาสุชย
มังคะเลอปราชิตปาลังเกติเตปฏิโภคะ
อภิเสกเขตาภพุทธานังอา
กาปะโตปโมจติ
สุนาคตังสุมังคลังสุปาปาตัง
ติตังสุขโน
สมโห
โตจตุเยนทางความจาร
สุปทากินัง
กายกรรมวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมัง
ทิเตปทา
กินาปทากินานิกตวานลพันตาเทปทากิเนภวตุสัพพมังค
ลังรา
คันตุสัพพเท
วตาสัพพพุทธานุภาเว
นะสตาโสติภวันตุเตตุสัพมังคลังลาคันตุ เต นะสโสติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุ เทวตา สังอานุ ภาเวนะสตาโสติภาวันตุเต
บัดนี้พระสงฆ์ทั้ง10 รูป ได้เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจบลงแล้วนะครับ แต่ลำดับนี้จะขอ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ3ท่านนะครับ ถือว่าเป็นผู้แทนของทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ เพื่อ ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ทาง10 รูป ดังนี้ ท่านที่หนึ่ง ท่านพลตำรวจโทดำรงเพชรพงศ์ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะประเคนรูปที่1ถึงรูปที่4ท่านที่2พันตำรวจ